อันนี้นะครับ
Low battery. Return to home promptly.
แบตเตอรี่ที่เล่นจนเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเหลือเวลาบินประมาณ สี่ นาทีเศษๆครับ ถึง ห้า นาที แล้วตัวเครื่องก็จะทำการ auto Return to Home ณ ตำแหน่งที่เราขึ้นบินอัตโนมัตินะครับผม เนี่ยมาแล้วครับ นะครับ ก่อนที่จะกลับมาอันนี้ผมเซตเครื่องไว้ให้มันสูงในระดับหนึ่งอยู่นะครับ มันก็จะทำการ take ตัวขึ้นไปก่อนที่ หกสิบ เมตร ก่อนที่จะกลับมาณตำแหน่งที่เราขึ้นบิน
Landing.
อ่า ครับผม Return to Home มาณตำแหน่งที่เรา take off นะครับ แต่อาจจะไม่ตรงจุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีในเรื่องของลมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แต่สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าสู้ลมในระดับหนึ่งนะครับ น้ำหนัก สองร้อยสี่สิบเก้า กรัม ลมแรงๆแบบนี้เอาอยู่ครับ สบายๆ DJI Flip นะครับ กด Cancel เพื่อเป็นการ อ่า กดให้เครื่องหยุดแล้วก็ Standby อยู่กับที่นะครับ แต่นี่ผมจะปล่อยให้ลงตรงพื้นเลยนะครับผม เนี่ยนะครับ แบตเมื่อกี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้า นาทีเศษๆ ตอนนี้เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ